สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เละแพ็คคู่ทั้งแม่และลูก ตู่นันทิดา เพลงชนทิดา เผย นิสัยแท้จริงที่ไม่มีใครรู้ จากกรณีโลกออนไลน์ประกาศตามหาคนหาย หลังเกิดเหตุไฟไหม้โรงงาน ย่านกิ่งแก้ว กลับไร้เงาตู่นันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด อบจ.สมุทรปราการ ที่ไม่โผล่หน้าไปดูเลยสักนิด ทั้งที่เป็นจังหวัดของตัวเอง ดูแลรับผิดชอบอยู่ จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์ ก่อนที่เช้าวันถัดมา หก กรกฎาคม ตู่นันทิดาได้เดินทางมาร่วมให้กำลังใจ และมอบสิ่งของช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยจากเหตุเพลิงไหม้ พร้อมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ว่าทีมงานทำงานเป็นทีม อาจไม่เห็นตนลงพื้นที่ เพราะมีปัญหาโควิด เราทำงานตามความเป็นจริง และตนไม่ได้เล่นโซเชียล ยันทำตามหน้าที่ของอบจ.อะไรช่วยได้ก็ช่วย ขณะเดียวกันลูกสาว เพลงชนทิดาก็ออกมาเคลื่อนไหว หลังเห็นแม่โดนด่าสนั่น โดยเธอได้โพสต์แจ้งข่าวจากเพจ สมุทรปราการก้าวหน้าที่มีใจความว่านายกตู่นันทิดาได้มอบหมายให้รองนายกอบจ.ไปดูแลแทน แม้เพลงชนทิดาจะออกมาชี้แจง แต่ไม่วายยังโดนด่ากระหน่ำ จนในที่สุดเธอก็ได้ตั้ง ไอจี เป็นส่วนตัว พร้อมแฟนหนุ่ม เป๊ก เศรณี ลูกชายของนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไปเป็นที่เรียบร้อย ดีว่าตัวแม่ ตู่นันทิดาแก้วบัวสาย เห็นสวยสมบูรณ์แบบแบบนี้ แต่บางครั้งคำว่า perfect กับเยอะมันแยกกันไม่ออกจริงๆ บนเวที เรื่องร้องเพลงไม่ต้องพูดถึง ไม่มีใครล้มนางได้เลยจริงๆ บวกกับเรื่องแต่งตัว ยอมใครที่ไหนล่ะ แต่เรื่องความเปิ่นความโก๊ะ ก็มีไม่แพ้ความเยอะเช่นกัน เรื่องต่างๆของดีว่าตัวแม่ นันทิดามักเกี่ยวพันกับแม่บ้านที่บ้าน เริ่มจากกฎระเบียบการล้างจานของบ้านนี้ ช้อน ส้อม น้ำยาล้างจาน พร้อมฟองน้ำ ต้องแยกเป็นของใครของมัน เช่น ขวดนี้กับฟองน้ำอันนี้ สำหรับล้างจานข้าว อีกอันล้างช้อน อันถัดไปล้างจานของหวาน คิดไปคิดมาก็ถูกนะ ทำไมเราถึงเอาฟองน้ำล้างทุกอย่าง แต่ที่ไม่เข้าใจคือ น้ำยาล้างก็เป็นยี่ห้อเดียวกัน แต่ทำไมต้องแยกขวด นางอาจจะอยากนับปริมาณว่าล้างอะไรมากกว่ากัน ในตู้เย็นก็จัดเรียงเป็นระเบียบยิ่งกว่าซุปเปอร์มาร์เก็ต แถมยังเรียงวันหมดอายุด้วย อะไรที่ใกล้วันหมดอายุ เรียงอยู่แถวหน้าพร้อมทาน ชีวิตมีระเบียบยิ่งกว่าค่ายทหารอีก ความสะอาดนี้ยังลามไปถึงน้องเพลง ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวน เมื่อครั้งไปเรียนปริญญาโทที่อังกฤษ ก็จัดแจงทำความสะอาดให้เนียบเป๊ะ อีกทั้งยังทิ้งโน้ตไว้หลายแผ่น กำชับทุกขั้นตอนให้ซึ่งน้องเพลง ก็ได้โพสต์ความคุณนายสะอาดนี้ว่า คุณนัน แอนความสะอาด พอบินกลับมาถึงอังกฤษ สิ่งที่เจอในบ้านคือโน้ตของคุณนันทุกมุมของบ้าน โน้ตในลิ้นชักที่แม่ฝากเสื้อไว้ให้ โน้ตเกี่ยวกับการทำความสะอาด พร้อมผ้าต่างๆ ที่หลากชนิดสำหรับเฟอร์นิเจอร์ และการใช้งานที่ต่างกันออกไป แปรงขัดที่วางไว้ที่ต่างๆ จะได้รู้ว่าใช้สำหรับอะไร แล้วก็น้ำยาอีกมากมาย แฮชแท็ก ไม่ทำความสะอาดบ้านไม่ได้แล้ว กำชับทุกมุมบ้านขนาดนี้ Love you Mom พี เอส มาวางไว้ตอนไหน นอกจากจะเจ้าระเบียบแล้ว มาดามตู่ยังมีแม่บ้านที่พูดจากันเหมือนเสาอากาศหักรับส่งสัญญาณกันไม่ได้ เช่น บอกให้ไปซื้อส้มตำหน้าหมู่บ้าน ก็กลัวแม่บ้านจะร้อนและเดินเหนื่อย ก็บอกให้เอารถจักรยานไปด้วย นันทิดารอเป็นชั่วโมงก็ยังไม่มา โมโหหิวมาก โกรธก็โกรธ พอแม่บ้านกลับเข้ามาพร้อมส้มตำ ก็ถามว่าทำไมถึงช้าขนาดนี้ แวะไปไหนมา แม่บ้านตอบว่าไม่ได้ไปไหน เพียงแต่ว่าขี่จักรยานไม่เป็น คุณผู้หญิงให้เอาจักรยานไปด้วย เลยทำให้ช้า เพราะต้องเดินไปจูงไป เรื่องต่อมาเรื่องคนทำสวน นันทิดาเห็นว่าต้นปาล์มแสนรัก ต้นใหญ่ราคาก็สูงตามต้น มีใบออกมาทั้งใหญ่และยาว เวลาคุณแม่เดินไปมา กลัวเกี่ยวตา เลยบอกกับคนสวนว่าช่วยริดใบต้นปาล์มให้หมดเรียบร้อยด้วย สั่งงานเสร็จก็เดินเข้าบ้าน เวลาผ่านไปได้ยินเสียงตะโกนไกลๆว่าคุณผู้หญิงช่วยด้วยช่วยด้วย นันทิดาเดินออกไปดูแทบล้มทั้งยืน ต้นปาล์มต้นใหญ่ ราคาแสนแพงที่เลี้ยงฟูมฟักมา บัดนี้ได้ถูกริดจะเรียกริดไม่ได้ เพราะถูกตัดออกหมดทุกกิ่งไม่เหลือเลย เหลือแต่ยอด สภาพคนสวนอยู่บนยอด ต้นปาล์มที่ไร้กิ่งแล้วก็ลงมาไม่ได้ นางทั้งโมโหและโกรธ เสียต้นปาล์มไปแล้ว ยังต้องเสียค่ารถยกมาเอาคนสวนลง และยังต้องเสียเงินเอารถเครนมาขุดต้นไม้ทิ้งอีก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ ดอทคอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ